ภาพความศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดตั้งใจโปรยดอกไม้น้อมถวายการต้อนรับคณะพุทธบุตรธรรมยาตราครั้งสุดท้ายในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่ สิบสาม โดยในวันนี้พุทธบุตรธรรมยาตรามายังอนุสรณ์สถานลำดับที่ เจ็ด วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี สถานที่ขยายวิชาธรรมกาย ซึ่งมีจุดเริ่มต้นจากโรงเรียนสามัคคีราษฎร์บำรุง รวมระยะทาง สิบ กว่ากิโลเมตร ซึ่งในปีนี้นอกจากจะมีศรัทธาสาธุชนจากหลายจังหวัดมาร่วมต้อนรับคณะสงฆ์คณะพระธรรมยาตราเป็นจำนวนมากแล้ว ยังได้รับการตอบรับจากชาวบ้านในชุมชนคลองสามเป็นอย่างดี ได้มาสร้างบุญใหญ่ร่วมต้อนรับคณะพระธรรมยาตราด้วยความยินดี เปล่งเสียงสาธุการด้วยใจที่ปิติเบิกบาน ทั้งนี้หลวงพ่อทัตตชีโว พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระวิเทศภาวนาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เดินนำคณะพระธรรมยาตราเข้าสู่วัดพระธรรมกาย ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานลำดับที่ เจ็ด สถานที่ขยายวิชาธรรมกาย อันเกี่ยวเนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร โดยคุณยาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ศิษย์เอกของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ได้รวบรวมหมู่คณะ บุกเบิกสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ในโครงการ ขออภัยค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม เพื่อแผ่ขยายพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ตามมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ตลอดเส้นทางพุทธบุตรธรรมยาตรา ทุกย่างก้าว อันเป็นมงคลได้ตั้งใจประกาศพระพุทธศาสนา มีศรัทธาสาธุชนร่วมโปรยกลีบดอกไม้ ต้อนรับด้วยศรัทธา การโปรยดอกไม้ถือเป็นการฝึกใจให้อ่อนโยนลง เพื่อน้อมต้อนรับคุณงามความดี ของบุคคลที่ควรบูชา เกิดความเลื่อมใส การบูชาด้วยใจที่ศรัทธานั้น มีผลมีอานิสงส์ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติบูชา หรืออามิสบูชา ฉะนั้นการบูชาด้วยการโปรยดอกไม้ ถือว่าเป็นอริยประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน เป็นวัฒนธรรมที่แสดงออกถึงความศรัทธาของชาวพุทธ ตั้งแต่ยุคเริ่มแรกเริ่ม เพราะเป็นพุทธประเพณีที่เกิดขึ้น ในยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ ดังนั้นก็เป็นการควรที่ชาวพุทธในยุคของเราจะสืบสานพุทธประเพณี เพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาสืบไปค่ะ
เป็นโอกาสดีแล้วก็เป็นความโชคดีนะคะของคณะครูนะคะแล้วก็นักเรียนแล้วก็โรงเรียนของเรา ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีแรกนะคะที่ดิฉันได้เข้าร่วมนะคะ กิจกรรมนี้ถือว่าเป็นบุญที่พวกเราได้ได้รับในวันนี้นะคะ ที่มีโอกาสได้ต้อนรับคณะสงฆ์นะคะ ของการเดินด้วยธรรมนะคะ โครงการธรรมยาตราค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีที่ทำให้เด็กๆ แล้วก็คุณครูแล้วก็ตัวรวมถึงตัวผู้บริหารนะคะ ได้รับการส่งเสริมกิจกรรมทางศาสนานะคะ แล้วก็ มีความภาคภูมิใจนะคะที่ได้ร่วมต้อนรับในวันนี้ค่ะ ก็เป็นปีที่ สิบสาม แล้วนะคะ ที่มีการดำเนินโครงการนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความยั่งยืนของการดำเนินโครงการ และเป็นกิจกรรมที่ดีมีประโยชน์ ซึ่งปีหน้าก็ทุกคนก็อยากเห็นภาพเหล่านี้อีกนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะสงฆ์ธรรมยาตรานะคะ ให้คนทั่วโลกได้เห็นในมุมมองของการที่พวกเราพุทธศาสนิกชนนะคะ ได้ดำเนินกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆค่ะสำหรับเด็กและเยาวชน แล้วก็สำหรับกิจกรรม ให้กับชุมชนและก็ชาวบ้านของเราค่ะ
วันนี้พอทราบข่าวก็เลยมารอค่ะครอบมาทั้งครอบครัวเลยค่ะห้าคนอ่าลูกด้วยค่ะคุณยายด้วยค่ะ ก็ปลื้มใจดีใจค่ะเป็นภาพที่ประทับใจมาก เพราะว่าก็ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วเข้าเข้าวัดทำบุญบ่อยๆเรื่อยๆอะค่ะแล้วพอได้ยินข่าวก็เลยมารอค่ะเห็นพระท่านเดินนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็มีชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาต้อนรับอะไรเงี้ยเป็นภาพที่ประทับใจอะค่ะ เพราะว่าหาดูได้ยากนะคะแล้วก็หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งอะค่ะอย่างน้อยก็ให้ให้ให้คนได้ออกมาแบบแบบตื่นตัวในพระพุทธศาสนาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นก็คือบางทีบางคนก็ติดภารกิจอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปไปวัดไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยแต่พระท่านก็ออกมาแบบว่าเผยแผ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พวกเรานะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะก็มีความเตรียมพร้อมในด้านของชุมชนของเรานะคะร่วมกับโรงเรียนสามัคคีราชบำรุงนะคะซึ่งเราเตรียมการต้อนรับคณะสงฆ์ของเรานะคะมาสองวันแล้วค่ะก็ทางชุมชนเองแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะก็มีความตื่นตัวตื่นบุญกันด้วยนะคะซึ่งเอ่อเราอยากให้ถึงวันนี้เร็วๆนะคะซึ่งพวกเราเองพี่น้องชาวตำบลคลองสามนะคะซึ่งเป็นบุญเหลือเกินที่พระนะคะที่ท่านจะต้องมาเดินธรรมยาตรานะคะเป็นพันกว่ารูปนะคะซึ่งพวกเราเองก็ไม่เคยเห็นพระขนาดนี้ที่ท่านมาเดินให้พวกเราได้รับบุญกันนะคะทำให้เอ่อเห็นภาพพระพุทธศาสนาแบบนี้นะคะไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะคะวันนี้อบต.คลองสามเองนะคะและพี่น้องมาจากต่างจังหวัดมากมายเลยนะคะที่มาต้อนรับพระธรรมยาตราตั้งแต่โรงเรียนสามัคคีราชบำรุงซึ่งเป็นหมู่ที่สองนะคะแล้วก็เดี๋ยวพระท่านก็จะเดินไปถึงวัดพระธรรมกายนะคะก็จะเดินผ่านหลายหมู่บ้านนะคะวันนี้ก็ทำให้ พ่อค้าแม่ค้าในตำบลคลองสามของเราคึกคักนะคะวันนี้ทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจของพวกเรานะคะดียิ่งขึ้นเลยพ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มกันเบิกบานนะคะก็จับจ่ายใช้สอยกันทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจในคลองสามของเราดีขึ้นมากๆเลยค่ะ
ปลื้มมากรู้สึกตัวเองมีบุญมากค่ะที่ได้มีโอกาสได้มาต้อนรับพระธรรมยาตรา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด รูป ก็เมื่อกี้ เจอหลวงพ่อทัตตาเดินนำขบวนมา เราก็รู้สึกปิติใจมากๆค่ะ รู้สึกว่า เป็นภาพแห่งความประทับใจที่ไม่รู้จะ บรรยายยังไงอะค่ะ ก็ดีใจแล้วก็อยากขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ ที่ท่าน ได้จัด พิธีกรรมที่งดงามอย่างนี้ให้เราได้ตราตรึงอยู่ในหัวใจค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าทุกๆปีเท่าที่เราสามารถที่จะยังทำได้ เราจะมาร่วมแบบนี้ทุกๆปีค่ะ พอรถหลวงปู่ผ่านมาค่ะ มันเป็นความอบอุ่นใจ เป็นความสุข เห็นคณะสงฆ์ที่ที่ท่านเดินจาริกไปเพื่อเผยแผ่ธรรม เราเป็นชาวพุทธคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสมาต้อนรับต้อนรับท่านนะคะ มันก็เป็นบุญ เป็นบุญสูงสุด แล้วก็เป็นความปิติใจที่มันยากที่จะบรรยายจริงๆอะค่ะ ทุกย่างก้าวที่ท่านเดินผ่านเรา ตัวเราเองเราน้อมใจในการที่จะรับท่านด้วยหัวใจ แล้วเราก็โปรยดอกไม้ไปด้วยใจที่ปลื้มปิติค่ะ เป็นภาพความงดงามที่เราเกินจะบรรยายจริงๆอะค่ะ น้ำตามันไหลตลอดทางจนเรา เป็นน้ำตาแห่งความปิติอะค่ะ รู้สึกดีใจ อบอุ่นใจปลื้มใจทุกวันเรานั่งสมาธิ เราก็นึกถึงหลวงปู่มีหลวงปู่อยู่ในหัวใจอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นเหมือนภาพประวัติศาสตร์ในใจเราอะค่ะ